สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไป พายกาตา ผมบาราสว่างดินครับ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้ พี่น้องๆเขาหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็ มีโอกาสนะครับ ก็ได้มาลอง ลงคลิปให้นะครับเนาะเอาเป็นเมนูง่ายๆครับมื้อนี้ นะครับ เอ่อคือเก่าแหละนะครับ บ่ต้องพิธีรีตองอย่างมากมายนะครับ เอาแบบเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเลยนะครับเนาะเอาสไตล์บ้านๆเขาคือเก่านะครับ มื้อนี้จะเอาเป็น กุ้งผัดกะปิครับมื้อนี้นี่กุ้งผมกะ เขาก็เตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปลวกอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เครื่องผัดเขาก็มีนี่ครับ พริกขี้หนูนะครับกระเทียมสับ นะครับ แล้วก็กะปิกะปิผมใส่ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่า ประมาณนี้ครับเนาะ อ่าวัตถุดิบเขาประมาณนี้ที่ให้เบิ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวก็มาเบิ้งกันเดี๋ยวผมจะ ตำพริกแล้วก็ลวกกุ้งไว้ถ่านนะครับเนาะ อ่าครับมาตำพริกก่อน บ่ต้องตำแหลกหลายนะครับตำเพราะมัน ไอ้กลางๆเนี่ยแบบ ไม่ต้องมุนหลาย เอาเพราะสิเพราะบุบๆกับบ่บ่แม่นนะครับแบบเอามันครึ่ง ครึ่งครึ่งเก็บแหลกกันแหละไปมันเข้าไป เดี๋ยวจะให้เบิ่งอยู่ดอกว่าเอาส่ำใด ก็แล้วแต่พี่น้องเขามักนะครับ แบบ มักแหลกมักบ่แหลกจังซี่นะ นี่เอาส่ำนี้ครับเอาส่ำนี้นี่เห็นว่านี่ พอแล้วเนาะ อ่าเอาส่ำนี้เด้อบ่ต้องเอาอย่างมากมาย มาครับมาลวกกุ้งก่อนนี่ น้ำเขาเดือดร้อนได้ที่ละ ลวกกุ้ง บ่ต้องลวกให้สุกหลายนะครับเด้อเพราะว่าเขาสิมาผัดอีกรอบอยู่ นี่ พอมันสะดุ้งน้ำแล้วก็ พอแล้วครับท่านี้ นะครับ เดี๋ยวปิดแก๊ส นี่เอาซ้ำนี้ครับเพราะว่าเขาจะมาผัดอีกรอบอยู่ ไม่ต้องให้มันสุกหลาย นี่ครับกำลังงามเลยซ้ำนี่เห็นป่ะครับนี่ ไม่ต้องให้มันสุกหลายเพราะว่าเขาจะผัดอีกรอบอยู่ ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผม เตรียมกุ้งก่อน มาครับบาดนี้ มาเริ่มผัดกันเลย นะครับ เริ่มผัดกุ้งเลยเขา ไม่ยากมาดิเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วจวดอย่างเดียว นะครับมาดิ เตรียมสับลงไปเลย เตรียมสับนะครับพริกลงไป หอมหัวใหญ่ครับ ลงไปเลย กะปิครับกะปิใส่เลย เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าเติมจากหน่อยครับ เอาน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้นะครับเด้อ เพราะว่า เขาจะเอาน้ำเปล่าหรือน้ำซุปเนี่ย เพื่อที่จะ มาชูรสหรือว่ามา ผสมผสาน ให้ กุ้งกับกะปิมันเข้ากันนะครับ เพิ่มความนัวแล้วบอกไงนะครับเนาะ มานี่มาปรุงรสเลยครับ นี่แหละ ซอส หอยนางรม นะครับ ซอสปลาเขียว จารส นะครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับเพราะว่าเขากะปิเขามันเค็มไปแล้วจริงๆนะเอาพอดีพองาม นี่ แต่ว่าเดือดได้ที่ น้ำตาลนะครับ หวานหน่อยหวานไหลแล้วแต่ผู้มักนะครับ อันนี้กุ้งเขาลงเลยครับนี่กุ้งที่เขาลวกไว้ลงเลย เห็นไหมวะนี่สีสัน หอมนะครับหอมออกจากกล้อง หอมเข้าฮอตกล้อง <laughs> ประมาณนี้ครับก็ต้องพิธีที่ตองไหลนะครับเอาทำนี้ นะครับ เพิ่มความแซ่บอีกนิดนึงกะผมกะเอา ชูรสใส่นะครับหรือว่าปรุงรสก็ได้นะครับประมาณนี้ เพราะว่า เขาผัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะหอมกะปินะครับเข้ากันกับกุ้งเลยเด้ นี่ เสร็จแล้ว ตอนสุดท้ายครับบัดนี้ต้นหอมลงเลยเลยครับ กระทะเขาเดือดได้ทีแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้ว ก็ปิดแก๊สครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว มาครับไปเลยพร้อมเสิร์ฟแล้ว กุ้งผัดกะปิเขาโอ้โห ลวงลวงพ่อแม่พี่น้องประทานโทษอภัยให้ นี่ครับ นี่ครับ แต่งหน้านิดนึง เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมื้อนี้ก็ วิ่งอะไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ มีโชคตลอดปีวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ